แต่ในระหว่างทางเราอาจจะเจอสิงโตงาบในป่านี้ก่อนก็ได้ เพราะตัวนี้ป่าเริ่มลึกขึ้นมาคือโอ้โหห้ามเปิดนะเพราะว่ามีสัตว์อยู่ด้านนอกเราอาจจะโดนงาบ เสียงดังคุ้งๆอะไรหรอนี่เลย อุ้ยโอ้หมีขอ โอ้ที่ที่มันซ่อนแอบเราตอนแรกอะลูก
มันหายไปไหน
มาปีนอยู่บนหัวเรานี่เอง โอ้เก็บไข่ของเพนกวินก่อน น้องภพจะแกะไอติมกินแล้วครับ challenge อันแรกครับได้ไอติมตัว ซี ครับ โหละลายแล้วเห็นไหมล่ะ ก็สวนสัตว์อ่ะเด็กก็อยากมาดูเนาะแต่บุหรี่เต็มเลย อะไรใช่ไหมนี่นี่นี่ย้อยละย้อยละ อืมแล้วมีคนกินมา
มากินวะกินวะ
อื
พี่บอลน่ะ
ม
พี่บอลกินเบลนี่หมดเลยอ่ะ
พอละ ทุกคนกินงาบทีเดียวหมดเลย
เบลนี่หมดเลยอ่ะ
ไม่หมดนี่ไงยังเหลือเยอะ
ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบก็ให้พี่เขาไปเลย
ไม่ชอบไม่ให้บุญกิน
ก็ต้องแบ่งกันนะลูกต้องแบ่งกัน น้องภพกินจนกลายเป็นปีศาจฟันดำไปแล้ว อุ้ยไอติมอ่ะว้ายกินจนปากดำไปเลย แบ่งให้พี่พลอีกหน่อยไหมเรา หน่อยเดียว
เดี๋ยว
อืม
ให้ตัวอะไร
ตัวอะไรลูก
นั่นไง
เฮ้ยอุ้ยบนนั้นมันตัวแปลกๆกับแม่ก็ไม่เคยเห็นเนาะ นั่นน่ะ ตัวอะไรน่ะ
ไม่รู้
เลียงผา ใช่ไหม เออเหมือนเลียงผาเลยมันชอบอยู่สูงสูงอุ้ย แล้วข้างซ้ายล่ะ เนี่ย อุ้ย เมื่อกี้มันตับตับตับอยู่แถวเนี้ย เข้เหรอ
จระเข้นู่นค่ะ
อุ้ยจระเข้ โหระหว่างทางที่เราจะเดินไปกินอาหารเราจะกลายเป็นอาหารของจระเข้ก่อนหรือเปล่านั่นไงนั่นไงนั่นไงนั่นนอนอยู่ตรงนั้นเห็นไหมแต่ตัวมันเล็กหน่อยนะเฮ้ยมันอยู่กับเต่าเลยอะอยู่ข้างๆเต่า อู้มีตัวนู้นด้วยตัวนู้นด้วยเห็นไหม นะอยู่ใต้ต้นไม้เลยเห็นไหมมีตรงนู้นอีกนะนะนะอันนั้นตัวใหญ่
มันอยู่กับเต่าเลยเหรอ
ระหว่างที่เราจะไปกินอาหารกลางวันน้องภพมื้อเที่ยงเราจะกลายเป็นมื้อเที่ยงของจระเข้ก่อนหรือเปล่าล่ะ
ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วไม่ต้องไปต่อแล้ว
เฮ้ยข้างๆนี่มีอะไรอีก อ๋อนี่มีโอ้มีนี่ก็จระเข้กับเต่า อยู่ในนี้อีก
ไหนจระเข้ตัวจิ๋ว
นู่นนู่นนู่นไปทางโน้นทางโน้นไม่จิ๋วมากหรอกแช่น้ำขวางคลองอยู่เลยเขาเรียกว่าจระเข้ขวางคลองเห็นไหมดูข้างขวาสิตัวอะไรเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย ใช่แล้ว
คือตัวแล้ว
สมเสร็จ ตัวนี้เขาเรียกว่าสมเสร็จ ปากมันจะงุ้มๆเหมือนช้างเนาะคล้ายๆเลยน้องภพนี่สมเสร็จลูกสมเสร็จ
อะไรนะสมเสร็จ
เนี่ยตัวนี้สมเสร็จนี่ฝั่งนี้ที่น้องภพดูเมื่อกี้นะฝั่งนู้นอ่ะมันคือตะโขงครับ เนี่ย ตะโขงไม่ใช่ตะเข้เพราะว่าตะโขงอ่ะมันจะปากแหลมแหลม
แต่แต่อันนี้
ใช่ตะโขงมันจะปากแหลมแหลมไม่ใช่จระเข้ อุ้ยนี่หลังสมเสร็จ ใช่ไหมมันคือสมเสร็จเนาะอุ้ยนอนแล้ว
เป็นขาวดำตัวเทาๆ
ขาวดำคล้ายๆแพนด้าเอกไม่ใช่
ใช่แพนด้าจมูกงวงช้าง
เออหน้าเหมือนช้างเลยอุ้ย
หน้าเหมือนหมู
ยุงตอนนี้เราอยู่ในป่าลึกเลยนะเราต้องระวังยุงแมลงด้วยนะเยอะมาก สมเสร็จจระเข้ที่พิจิตรเยอะมากเลยเนาะน้องภพเนาะ
อืม
เป็นร้อยตัวเลย
มันไม่มีตะโขงมึงเลย
นี่ขี้มัน
ได้
ขี้สมเสร็จข้างในนูนเก้งเผือกนูนข้างในริบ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 เลยล่ะโอ้ริบริบมากเลย โอ้แล้วก็นี่ก็สมเสร็จนี่ตัวนึงนี่ โอ้ยแล้วตรงนี้ก็ป่าลึกมากเลยนะคะเนี่ย เรากำลังเข้าป่ามาอีกแล้ว เม่นใหญ่แผงคอยาวอุ้ยคุ้นๆนะเหมือนเคยเห็นนูเนานูเนาเต็มเลยอะครับนี่สีขาว
ตัวที่มันจะสลัดขน้ใส่
โอ นี่ไงนี่ไงเม่นใหญ่แผงคอยาวอุ้ยเหมือนเคยเห็นแล้วเม่นใหญ่แผงคอยาวเหมือนตัวกะปินะกะปิมีขนน่ะ เหมือนนะ เออกะปิมีหนาม
อะไรอ่ะเนี่ย
ไม่รู้อันนี้ทางเข้า
ฟ้าไปไหนกันแน่เนี่ย
เราจะไปกินข้าวที่ร้านอาหารกันแต่ในระหว่างทางเราอาจจะเจอสิงโตงาบในป่านี้ก่อนก็ได้เป็นอาหารของสิงโตก่อนไหมอ่ะ
ไก่
เพราะตัวนี้ป่าเริ่มลึกขึ้นมาคือโอ้โห อ๋อน่าจะแบบว่าให้เราเดินในช่องเนี้ยเพื่อไม่ให้ตัวโดนสัตว์กิน <laughs> ไม่ให้โดนให้สัตว์มางาบเราได้ อุ้ยกระลอกกระลอกอันนี้กระลอกอ่ากระลอก คือเรามองผ่านกระจกได้เลย
กินแล้วงำงำงำไปแล้ว
แงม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 กล้วยกล้วย
ไป
ห้ามเปิดนะเพราะว่ามีสัตว์อยู่ด้านนอกเราอาจจะโดนงาบ ถ้าเราเปิดออกไปเราอาจจะเป็นอาหารกลางวันของสัตว์แทน ระหว่างนี้เราก็จะเดินไปหาข้าวกิน เสียงดังคุ้งๆอะไรหรอ อุ้ยค้างคาว อุ้ยมันกำลังหลับเลย
ไอ้นี่คือ
อุ้ยดู เพื่อนๆโอ้โหกระจกไม่ใสเลยอ่ะ อุ้ยโอ้หมีขอ โอ้ที่ที่มันซ่อนแอบเราตอนแรกอะลูก
มันหายไปไหน
มาปีนอยู่บนหัวเรานี่เอง หมีขอ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
น้องภพ เอาปีนกันอย่างนี้เลยถึงว่าตอนแรกว่ามันหายไปไหนมันซ่อนแอบเราเนี่ยมาปีนบนนี้เลยโอ
เฮ้ยแล้วแล้วที่เสือที่เขาบอกที่เขาบอกมันหาสัตว์ป่าหายากไงมัน
้ เออหายากมันจะมาพาแถวนี้หรือเปล่าเดียวโอ้นั่นเอาหมีขอเนาะ
มันวิ่งมาหานี่หรือ โอ้
โอ้โหเดี๋ยวดูค้างคาวแป๊บนึง
เดี๋ยวแม่ไก่ก่อนแม่ไก่
มันหลับเนี่ยเพราะว่ากลางวันเนาะมันจะหลับนี่นี่ห้อยหัวงี้เลยตัวใหญ่มาก
ทำแม่ไก่
เฮ้ยทำไมตัวน้องขยับอ่ะ
ค้างคาวแม่ไก่ มันขยับบางตัวมันก็แบบบิดขี้เกียจมั่งอะไรมั่งแต่กลางคืนมันจะไม่บินไงมันก็จะงงงิกงงงิกอยู่งี้น่ะแต่กระจกไม่ใสเลยนะมองไม่ค่อยจะเห็น
อืม ไม่เขาไม่ได้ไปทำความสะอาดข้างในไง
เออข้างนอกต้องทำความสะอาดข้างนอกโอ
เออข้างนอก
เฮ้ย
้ค้างคาว
ระวังเลี้ยงเนี่ยอย่างเงี้ย
ไหนไหนตัวอะไรตัวอะไรเจอตัวอะไรลูก
ตัวไหนอีก
น่ากลัว
ไม่มีไม่มีตัวอะไร
น่ากลัวมันเผื่อมันมีตัวอะไรบ้าง
ตรงนี้เราไม่เห็น ฮะ
เจอตะเข้
ไหนเอ้า
นี่ไง
โหมีแค่หลุดมาเหรอลูกอุ้ย จระเข้หลุดออกมา
เฮ้ยตะโข
อุ้ยอุ้ยตะโขงปากแหลม
เออ
หลุดออกมาเลยอะน้องเขาไม่ให้จับไม่ให้จับเดี๋ยวมันจะเสียลูกมันจะเสียเออไม่เป็นไร
อ๋อ ไม่ หนูไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวฟันมันหาย
กลัวฟันหัก กลัวฟันหาย
แต่มันหักไปซี่หนึ่งนะ
อุ้ย อุ้ยฟันหักเหรอมันไม่ยอมแปรงฟันนะกี้
หนูไม่ได้ทำนะ หนูไม่ได้ทำ
เออรู้แล้วลูกหนูไม่ได้ทำมันหักแต่ว่ามันไม่ยอมแปรงฟันไงถ้าน้องภพไม่แปรงฟันฟันก็จะหักเหมือนตะโขงเลยอะครับ
เอ๊ะ
อุ้ยเราในที่สุดเราจะรอดแล้วใช่ไหมเนี่ยเรารอดแล้วใช่ไหม เราออกมาได้แล้ว
ตอนนี้ เราออกมาได้แล้วเราเราวนกลับมาที่รถเราแล้ว
โอ้ โอ้ เรามีชีวิตรอดแล้วเราตอนเนี้ยโอ้นี่ไงที่เรามาเปิดคลิปกันตรงเนี้ย
ใช่
ใช่เลยอุ้ยมาได้ยังไงเนี่ยโอ้เราเกือบจะหลงในเขาวงกตในป่าลึกลับแล้วนะเมื่อกี้ มากินอาหารกันแล้วครับดีนะเรามีชีวิตรอดมาถึงร้านอาหารเนี่ยนึกว่าจะเป็นอาหารของหมีขอตัวเมื่อกี้ไปแล้ว อุ้ยมีห้องแอร์ด้วยครับ
ใช
ไปดูดิจะกินอะไรหาโต๊ะก่อนอื่นเลย
่ ใครหิวบ้างคะ
อุ้ยตรงนู้นไหม
ใครหิวบ้างอะ
หิวดิไปดูที่ข้างในดีกว่ายังพอมีที่ให้เราหาเอาไหมเอานี่ดีกว่ามากินข้าวกันก่อนนะครับน้องภพกินขนมจีบใช่ไหมแล้วก็อันนี้ข้าวหมูแดงส่วนอันนี้ก็ผัดกะเพราพี่ธัญญากินอะไรคะ หมูกรอบ ข้าวหมูกรอบจานละแปดสิบเลยนะในนี้ ไปกินให้หมดนะอย่าเหลือนะน้องภพอยากมาเล่นสนามเด็กเล่นใช่ไหมครับ ที่นี่เขาก็มีสนามเด็กเล่นนะ ปีนไปไหนครับเออเห็นแล้วมา
หมาเฮ้ ไปแล้วเฮ้ย
มาไหมว้าวออกมาจากท่อแล้วครับ
เฮ้
ตรงนี้ก็จะปีนขึ้นใช่ไหม โอ้โอ้โอ้กิ้งมาแล้ว
หนูก็จะกิ้งลงมา
ไปทางไหนแล้วหนูจะลงทางไหนครับนี่ไงนี่มีท่อหนึ่งนี่ น้องภพขึ้นทางนู้นแล้วก็มาเข้าท่อทางนี้ได้
น้ำน้ำน้ำหนูยังน้ำน้ำน้ำ
อ๋อเปียกอ๋อเปียกอ๋อเนี่ยตรงนี้ไม่เปียกนะลงไหม
โอเค
เนี่ยมันมีมันมีสี่ท่อ
เล่นแล้ว
โอ้ยมันอืดอืด โอ้จะชนกันแล้ว
เอาเห็นตัวเองด้วยอ่ะเองขึ้นมาได้ยังไง
จะชนกันแล้วเดี๋ยวน้องภพจะพาเพื่อนๆไปดูเพนกวินนะคะ ใช่ไหม
ใช่
อยู่ในนี้เลยใช่ไหม
ใช่ไปดูเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเพนกวินมันมีไข่ด้วยนี่
ไปดู
เราจะมีไข่นำโชคหรือเปล่าวะ
ไปดู
แต่ว่าตอนนี้เพื่อนเยอะมากอยู่ในนั้นอ่ะเดี๋ยวรอคิวแป๊บนึงนะเพนกวินออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัวนี่น้องภพดูอุ้ยมีเพนกวินสี่ตัว
ไปดูก่อน
อุ้ยเพนกวินอยู่ในนี้นี่ไงดุกดิกดุกดิกดุกดิกดูมันเดินอ่ะ
แม่แม่ไปดูตรงนู้น
เฮ้ย ตักเด็ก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 อุ้ยว่ายน้ำด้วยเพนกวินว่ายน้ำ
แม่แม่ไปดูตรงนู้นกัน
โอ้ดุกดิกดุกดิกเลยอ่ะ โอ้ ว่ายน้ำเป็นเดอะแฟตเลย เพนกวินมันชอบว่ายน้ำมากเลยนะ โอ้มันต้องอยู่ในห้องแอร์ตลอดเลยนะเย็นไหมอูเย็นอยู่นะ อุ้ยดูข้างในเพียบเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวตอนบ่ายสองจะมีการแสดงโชว์ตัว
ดีวันดีวันดีวันดี
<laughs> โอ้ยว่ายน้ำกันเต็มเลยครับ
เห็นไปหาอะไรน่ะ
เพนกวินออกลูกเป็นตัวหรือออกเป็นไข่เยอะมากเลยในนี้ตอนบ่ายสองเดี๋ยวมันจะออกมาโชว์ตัวออกมาเล่น ตอนนี้มันเล่นน้ำอยู่ในนี้ก่อนน้องภพก็ชอบเล่นน้ำอย่างนี้เหมือนกันนั่นแหละว่ายทั้งวันเลยได้เนี่ย มันทะเลาะกันไหมไม่ใช่นะมันเล่นกัน <laughs> มันมาหาน้องภพอะ
ไม่
ออกลูกเป็นไข่ครั้งละสองฟอง
ฮะ ออกลูกเป็นไข่เตรียมดูดิว่ามันตัวไหนมันออก
ตัวนี้มีอะไรนะ
ที่เขามีแบบว่าติดไว้ไงว่าตัวไหนตัวไหนอ่ะเขาจะได้จำได้ไงเออคล้ายๆ wristband เนี่ยเนี่ยมาหาเรามันมาเล่นมาเล่นกับน้องภพอยู่ มันมาว่ายน้ำเล่นกับน้องภพ
มันเล่นกับหมูอยู่เนี่ย มันนี่ไหนมันนี่ไหนมันนี่ไหน
เออใช่ อุ้ยอุ้ย
แต่มันเย็นมากเลยนะแมม
มันออกไข่นะลูกเพนกวินน่ะ เพนกวินมันออกไข่ครั้งละสองฟองแล้ว
แล้วปักไปทำอะไร
มันก็ฟักเป็นตัวไงลูกนี่ไงนี่ไงเพนกวินเนี่ย เต็มเลยอุ้ยนี่นี่นี่ลานแสดงโชว์ของเพนกวินอุ้ยตรงนี้มันจะมีไข่ทิ้งไว้สักฟองสองฟองปะ
เฮ้ยหนูขอไปดูตรงนั้นหน่อยได้ไหมข้างในอ่ะ
ตรงนี้คือลานแสดงโชว์ไปดูสิ ใช่เดี๋ยวตอนบ่ายสองเขาจะมาโชว์ตรงนี้เดี๋ยวไปดูก่อนที่อ๋อนี่ไงลานแสดงโชว์ นี่น้องภพ
ที่เขากั้นไว้อ่ะ
บ่ายสองบ่ายสองเดี๋ยวมันยังไม่มีไงตอนเนี้ย
แต่มันจะขึ้นมาตรงนี้
เนี่ยแม่ว่าแถวเนี้ยมันจะต้องมีไข่เจ้าเพนกวินไข่นำโชค
แล้วมันก็เป็นทางเดินมาเนี่ย
ฮะใช่เนี่ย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 เดี๋ยวมันจะไหลไหลไหลตามทางอุ้ยมันจะมาไข่อยู่แถวแถวนี้หรือเปล่าอุ้ยมันมีเพนกวินอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งอะน้องภพ มันต้องมีไข่นำโชคให้เราอยู่ใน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 อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย จริงๆด้วยมีไข่นำโชคให้เราอะ
แล้วเราจะหยิบยังไง
ไข่นำโชคอู้น้องภพจะหยิบยังไงอะ มือน้องภพ
ปรับหยิบให้
ยาวไหมยาวไหม
ไม่ยาวเลย
ไม่ยาวแล้วใครจะยาวพออะ
สั้นมาก ปรับไง
อ้าวปาเป๋อลองดูดิลองดูดิปรับจะหยิบได้ไหม ไข่นำโชคป๊าป๊าตกใจ
ใจไดโนเสาร์ดิ
อ๋อมีไดโนเสาร์ในป่านี้ด้วยเหรออุ้ยก่อนก่อนก่อนที่ไดโนเสาร์จะกินเราเราเก็บไข่ของเพนกวินก่อนอุ้ยนี่แดงอุ้ยน้องภพดูสิมันด้านไหมลองเขย่าให้เพื่อนดูหน่อย
ไหนอะ เฮ้ยได้ไงไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์อุ้ยนู่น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 อูมองเราอยู่ด้วยโอ้ป่าลึกมากมีไดโนเสาร์ด้วยไหนเขย่าดูก่อน
ไม่ได้
ไม่ด้านนะ
แกะเลยไหม
เดี๋ยวค่อยแกะไหมเดี๋ยวแกะตอนที่เราจะไปทำ challenge อะ เดี๋ยวจะดูก่อนเลย
แกะดูก่อนเลย
ดูไปปุ๊บแล้วจะรู้ไหมเนี่ยว่าจะมีร้านอะไรตรงไหนให้เราไปทำ challenge หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวค่อยแกะก็ได้เนาะ
เอ้ยเดี๋ยวค่อยแกะก็ได้ตอนทำแชร์เลย
โอเคเก็บไว้สองฟองนะคะป๊าป๊า ได้แล้วสองฟองโอ้เจ้าเพนกวินมันออกลูกเป็นไข่จริงๆด้วยอุ้ยมันมีไข่ฟองใหญ่อีกฟองนะแต่อันนั้นไม่ใช่ของเรานะไม่ใช่ไข่นำโชคเราไม่เอา
นี่
เพราะว่าเราไปทำ challenge ได้
ไม่ใช่เมื่อกี้มันไม่ใช่ไข่มันไม่ใช่ไข่นะไม่ใช่ไข่ของมันนะ
มันไม่ใช่ไข่ของมันเหรอ
มันคือ
มันคือ
หิมะปั่น
มันคือหิมะโอเค
ดูก่อน
Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone.